จะมีการบรรยายขบวนเรื่องราวร้อยเรียงนะครับ และตอนนี้ขอต้อนรับขบวนการแข่งกีฬาฟ้าชมพูเกม โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษครับ
Welcome to Parade of อนุบาลศรีสะเกษ School ขบวนที่ทุกท่านได้ชมอยู่นี้คือขบวนกองเกียรติยศของโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ ภายใต้คำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษคือ
แดนปราสาทขอ
สี ข้าวหอมกระเทียมดี
มีสวนสมเด็จ
เขตดงลำดวน
หลากล้วนวัฒนธรรมนี่คือคำขวัญของศรีสะเกษครับ
เลิศล้ำสามัคคีค่ะ
สามัคคีด้วยการแข่งกีฬา
ตามด้วยป้ายทรงพระเจริญ และตามด้วยผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูลรัชกาลที่สิบค่ะ
ตามด้วยธงชาติไทยธงเฉลิมพระเกียรติและก็ธงโรงเรียนและธงคณะสีทั้งหกสีครับ และ
สถาบันหลอมรวมใจชาวฟ้าชมพู องค์ความรู้สร้างอนาคตให้ลูกหลาน มีจิตสาธารณะล้ำหน้าวิชาการ ร่วมสืบสานเอกลักษณ์ไทยให้ดำรงค่ะ ตามด้วยป้ายเรียนดีมีความสุขโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ
และพบกับคณะสีแรกครับคณะสีเหลืองครับ
สวัสดีพี่น้องและผองเพื่อน กีฬาสีมาเยือนอีกหนึ่งหน รวมพลังชาวสีเหลืองทุกๆคน มารวมพลแข่งกีฬาสามัคคี จะสีใดสังกัดใจไม่จำกัด แต่เอื้อศาสตร์แต่เอื้อศาสตร์ขอประกาศด้วยศักดิ์ศรี จะแข่งขันอย่างเข้มแข็งแฝงไมตรี ชวนน้องพี่ส่งแรงใจสายสัมพันธ์
Good morning, everyone. Let me welcome to all of you, the yellow team. Yellow team, are you ready? Yes, say yes, we are. Again, yellow team, are you ready? Okay, Y A L L. Everybody yell, say O. Again. Y E L L, everybody yell. O. Yellow team, where you at? Ready for team attack. Okay, go, go, go. Yellow team.
รูปแบบขบวนพาเหรดนะครับเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การมีวินัยปฏิบัติตามกฎจราจร การรักสุขภาพปลดตัวเองออกจากความอ้วน พวกเราชาวสีเหลือง รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย พวกเรามาในคอนเซ็ปต์กีฬาดี รีบเป็น เน้นน้ำใจนักกีฬา และนี่คือเราชาวสีเหลืองครับ
ขอเสียงทักนักกีฬาสีเหลืองหน่อยค่ะ โบกไม้โบกมือด้วยค่ะ ขอเสียงเรียกหน่อยค่ะ
คณะครูสีเหลือง ผู้ถือป้ายเด็กหญิงอมรดางามอเนก หัวหน้าสีคุณครูรุ่งทิวาอาสากิจและคณะครูทุกท่านครับ
จบไปแล้วนะคะกับขบวนสีเหลืองค่ะต่อไปเป็นคณะ